ครับผม
ใจโอ้สาธุสาธุมีหลายคนคุณเจ้า
ครับ หนึ่งครับ
ค่ะช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะวันนี้
พ่อเจ้าแม่แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เพื่อ จะได้เป็นทุนทรัพย์ในการสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่
มาร่วมบุญนะคะบรรยากาศงานบุญที่วัด
จะเริ่มพรหรือมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
ที่บ้านเหล่าผักใส่นะคะ
ศาลาการประเรียนหลังใหม่นี่ก็ใส่งบประมาณหลายโยมพ่อโยมแม่เพราะว่าสิ่งของต่างๆก็มี
มาฉลองเจดีย์นะคะ ฉลองพระธาตุนะคะพระธาตุเจดีย์
ทุนขึ้น ราคาแพงขึ้นกว่าเก่าหลาย เมื่อ3 ปี 4 ปีที่แล้วเนาะซื้อเหล็กเศษหนึ่งก็ประมาณ400 500เดี๋ยวนี้พอได้แล้วโยมพ่อโยมแม่
บรรยากาศนะคะ
เหล็กจาก 400เดี๋ยวนี้กลายเป็น600แล้วขึ้นเติบ
บรรยากาศในงานนะคะ
เลยต้องใส่งบประมาณมาบูชาพระไตรอีก 100บาท
สาธุสาธุนะคะ วันนี้ได้มี
อนุโมทนาเด้อคุณโยมเด้
โอกาสนะคะร่วมบุญนะคะที่บ้านเหล่าผักใส่นะคะร่วมทำบุญ
อ ให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อคุณโยมไปมองใดก็จะได้อึดได้อยากไปมองใดก็มีคนคอยข้ามคอยสู้เจ้าเด้
ฉลองเจดีย์พระธาตุเจดีย์
อสาธุสาธุ มาเด้อเทพธิดานางฟ้านางสวรรค์
ฉลองพัดยศของ
มาเอา บุญใหญ่น้ำกัน
พระครูนะคะพระครูวิมล
มาสร้างกุศลผลทาน
คุณากร เจ้าคณะอำเภอบ้านม่วงนะคะ
พระนันทพล
วันนี้
เตชะปุญโญก็มาร่วมบุญบูชาพระไตรเอง 100 บาท
มาร่วมบุญด้วยนะคะบรรยากาศในงานนะคะ
สาธุสาธุอนุโมทนา
ก็จะ ร่วมบุญด้วยกันนะคะ
คณะนางรำบ้านสรศรีไปใส่เนาะมาเด้อมาบูชาผ้าไตรมาบูชาผ้าไตรเป็นคณะไปยางโลกยางเวียนประทักษิณ3 รอบ แต่สิ่งงามตามาสร้างกุศลผลทานเป็นหมู่คณะไปใส่มาใส่หมู่ห้องมาจะได้เป็นหมู่คณะ เป็นได้เป็นเทพธิดานางฟ้านางสวรรค์
ชมบรรยากาศรอบงานนะคะสีก็จะมาบูชาผ้าไตรนะคะ
สามัคคีธรรมรอบาทสวรรค์รวมถึงบาทพระมาลัย
ทำบุญบูชาผ้าไตรนะคะ
ก็มีทั้งสองบาทรวมถึงบูชาผ้าไตรนำอาสาธุสาธุคุณโยมมาเด้อบ้านสรศรีนั่งรำบ้านสรศรีมาบูชาผ้าไตรน้ำกัน เอาตามกำลังศรัทธาคุณโยมพ่อโยมแม่5 บาท 10 บาท 20 บาทอันใดก็ได้ที่เฮามีความประสงค์อยากจะสร้างคุณงามความดีมาสะสมไว้เป็นเสบียงบุญของเฮาไว้ สาธุคณะนางรำบ้านสรศรีมาลงรายชื่อรายนาม มาร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทอดถวายผ้าไตร อันนี้แหละคุณโยมพ่อโยมแม่นะ ถ้าสมมติว่าเราดับขันไหวชีวาลงไปเมื่อไร เมื่อบุญกุศลส่งผลเมื่อนั้นเมื่อเราจะได้ขึ้นสู่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ไปเป็นเทพบุตรเทพธิดานะอาภรณ์ที่เป็นทิพย์ที่เกิดขึ้นโดยท่านตาเห็นคุณโยมพ่อโยมแม่ โดยอานิสงส์ถวายผ้าไตรของเฮานี่แหละโยมพ่อโยมแม่หรือว่าเกิดชาติหน้าขึ้นมานี่ได้เป็นผู้ชาย ก็มีโอกาสได้บวชมีผ้าไตรถวายผ้าไตรเรื่องนี้บัดนี้เนาะได้บวชแบบเอหุอุสัมปทา สาธุสาธุอนุโมทนาเจ้าภาพ เจ้าศรัทธามาเอาอย่างมาอีกเนาะหลวงพี่บัดนี้เอาอย่างของดีมาให้บ่บาดนี้ อันนี้แจกฟรีบ่ อ้อมด้านซ้ายมือเฮาเด้อเป็นเกณฑ์โยมพ่อโยมแม่เข้าไปหันหน้าเข้าไปทางพุ่นแล้วเวียนมาทางศีลคือไปทางซ้ายมือเฮา
ค่ะนางรำสรศรีก็บูชาผ้าไตรนะคะร่วมทำบุญ วันนี้นะคะนางรำสรศรีของเรา
ไปซ้ายมือเฮาแต่ว่าขวาขององค์พระประธานในพระธาตุ
ร่วมบูชาผ้าไตร ถวาย
มาอีแม่ตามกำลังศรัทธาเฮาปอนลงบาทเด้อแม่เด้อปอนลงบาทเลยสาธุสาธุ
งานบุญนะคะวันนี้
โอ้ยเอาเทพธิดาน้อยมาถวายน้ำส้มคั้นเอาไว้นี่แหละคุณเอาไว้นี่แหละเอาสาธุสาธุคณะกรรมการเฮานำพอหน่อย
เราก็จะไปเวียนพระธาตุ3
ให้คนเดียวก็ได้
รอบนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลกันอันเดียวกันหมด
ตั้งแถวนะคะตั้งแถวเอายังไม่มาเหรอ
มาจากลูกหลานมาเอามารับผ้าไตรโอ้ยงามจังหวัดเนี่ยเทพธิดาน้อยจากบ้านสรศรีหมู่8โอ้สาธุสาธุ ผู้คนต้นที่หุ่นที่พอคนลงหุ่นทั้งหุ่น หลายหลายกันไฟกันออกมา
วันนี้เราก็จะเวียนนะคะเวียนรอบโบสถ์เวียนรอบพระธาตุนะคะ3 รอบนะคะเราก็จะเวียนซ้ายของพระธาตุนะคะ
เห็นบ่เนาะ เอามารับผ้าลูกหลานเทพธิดาน้อยมารับผ้า
พระบรมธาตุเจดีย์ญาณสังวรนะคะเราก็จะเวียน
เอามาเอาผ้าลูกหลานเอาดอกไม้ไปนำเด้อเอาสาธุสาธุ
เดี๋ยวรอนางคณะนางรำก่อนนะคะ รอคณะนางรำบ้านสอก่อนนะคะ
เอาไปน้ำกันลูกไปน้ำกันมาเนี่ย ไปหาอีเมียขนาดคุณเด้อแม่ฐานข้างหน้าคุณลูกไป
รอคณะนางฟ้าตัวน้อยก่อนนะคะ
สิไปบูชาผ้าไตรได้บ่น้อมาโยมพ่อโยมแม่มาเอาบุญน้ำกันบาท2 บาทก็ได้คุณโยมถือว่าการสร้างบารมีนี่ สิบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์เพราะว่าคนมีทรัพย์ต่างกันคุณโยมพ่อโยมแม่แต่ว่าความศรัทธามันก็ต่างกันคือกันผู้ลางคนทรัพย์บ่มีแต่มีศรัทธาหลายอยากเป็นบุญเป็นทาน ก็ สิมีกันติดๆขัดๆเนี่ยจักหน่อยคนว่าโอ้ยอยากอ่านเพิ่นบ่ต้องอ่านโยมพ่อโยมแม่การสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีมาทางกองอำนวยการมหาอาตมาภาพเด้อคุณโยมมารับผ้าไตรไปร่วมบุญร่วมกุศลไปทอดถวายน้ำกัน มาแล้วใกล้ถึงแล้วขบวนแห่เครื่องสักการะพระบรมสารีริกธาตุ จากเทศบาลตำบลห้วยหลัวอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร สาธุโอ้ยเนาะสาวอ่อนนางรำหลายหลายมาจากหลายหมู่บ้านมาร่วมกันในตำบลห้วยหลัวของเรา โอ้ยหนูน่ะงามตาเทพธิดานางฟ้านางสวรรค์จากบ้านสรศรีหมู่8นำโดยท่าน คุณนายแม่ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่8แล้วก็สิมา ล่ำบูชาล่ำถวายอีก3 เพลงโอ้ยสะอ่อนสาธุสาธุ
2 3 4ขออนุญาตใช้เสียงท่านนี้เด้อท่านอาจารย์ นะครับขอเพราะว่าช่วงนี้นะครับทางขบวนนะครับกับเขามาหอดมาถึงเพราะไม่ตัวนั้นท่องเสียงมวล ทำให้โยมมา
เขามาเรื่องขั้นเนาะลงแล้วก็หาวิธีเคลื่อนออกเนาะเดี๋ยวให้ฝ่ายจัดการไปเนี่ยท่านผู้ช่วยสุนัขอีกคือเอา ท่านบายสีเขาเรื่องขั้นแล้วก็เคลื่อนออกเนาะไม่ได้สีบอคัดกัน คือเขามาเรื่องแล้วไม่ถอยออกพร้อมกันนะครับเดี๋ยวขอกำลัง
ครับ นั่งของมาเบิดก่อนนะครับขอกำลังเอาลงนะครับเอาลงของไปโฮมก่อนเขาจะตัวยกมาที่หลังเนาะ
ครับครับเอาลงไปตั้งไว้ทางคุณครับรถทางเจดีย์ เนาะ บ่ดังขึ้นกันครับไม่สองตัว สวยครับครับผม โอ้สวยงามครับสำหรับ ผ่านหมายสีมาที่ขอกำลังพี่น้องครับเออที่เป็นผู้ใช้ มายกผ่าน บายสีเครื่องสักการะนะครับไปตั้งไว้ ด้านหน้าด้านขางของกำลังผู้ใช้บาทเลย ครับเอาเข้าไปยังใจเย็นๆครับยังมีเวลาอีกหลาย ครับสำหรับพี่น้องที่เป็นผู้เงินผู้น้องที่เป็นผู้ ถวายครับการประจำมุมสีเกียรของคณะเลยนะ พี่น้องคณะผู้เรา ครับที่ รถเรียนข้าวของฝ่ายสีจำนวน4ขั้น พร้อมด้วยนั่งไหว้พระธาตุนะครับว่าหรือว่านั่งธาตุนะครับ
เอามาเสียบไฟก็จะมาต่อมา
นั่งสงกรานต์นั่งสงกรานต์นะครับประเพณีสงกรานต์
เอา
สีม่วงของพระธาตุนะครับคุณครูเอาไปเป็นคู่แล้วนะครับพุ่งเสือทองกับพุ่ง ใหญ่ไม่พุ่งนะครับเอาไปคู่กัน จับคู่กันเลยนะครับในครบสี่แจกแล้วพอดีแล้วเราสิบริหารจัดการให้ที่ยุแจกอะไรตามมัธยาศัยมันจะไปซ้ำกัน สำหรับท่านก็เป็นถือของมาท่านนี้นะครับคารวะญาติโยมอยู่รับฟังพี่ครับ เตรียมก้าวพับถวายก่อนก็ไปว่างนะครับเข้าไปเข้ามาว่างนะครับสำหรับท่านก็เป็น
สำหรับบ้านตัวนั้นนะครับท่าน เอาของมาข้างในครับผ้าบายสีผ้าที่นี่ฝ่ายผูกแขนก็เอามาในเด็กก่อน สำหรับผ้าที่เป็น อันนี้เอาไปในสลาไปหกในตะวันเพราะว่าพิธีการนั้นจะช่วงแรกส่วนผ้าบายสีพิธีการจะอยู่ช่วงเวลาถัดไปต่อไปนี้
ครับสำหรับ พี่น้องที่ถือพวกเงินพวกทองหรืออะไรเชิญมารับได้เลยครับเดี๋ยวนี้
ว่าตัวนั้นว่าครับที่พบก่อน
จะได้กล่าวคำนำถวายซะก่อน
ครับ
ครับฟังทางซ้ายมือนะครับของ
ไปนั่ง เก้าอี้
ครับขอเก้าอี้เลยครับ
สีขาวเลยครับ
ครับขอ